พระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลกเสนอ ตอนที่เจ็ดเรื่อง เทวดาทูลเชิญพระโพธิสัตว์ให้จุติจากภพดุสิต ขณะที่พระโพธิสัตว์ประทับอยู่ในดุสิตสวรรค์ พวกเทวดาผู้คุ้มครองรักษาโลกทราบว่าล่วงไปอีกหนึ่งพันปี พระสัพพัญญูพุทธเจ้าจักเสด็จอุบัติขึ้นในโลกจึงพากันเที่ยวป่าวประกาศในแดนดินถิ่นมนุษย์ว่า ชาวเราทั้งหลาย นับแต่นี้ล่วงไปอีกหนึ่งพันปี พระพุทธเจ้าจักเสด็จอุบัติขึ้นในโลกผู้ใดประสงค์จะได้พบเห็นพระองค์ จงพากันให้ทาน รักษาศีลกระทำอุโบสถกรรมและเจริญภาวนา จงประกอบแต่กุศลกรรมทุกประการเถิด หมู่เทวดาในจักรวาลทั้งสิ้นได้ยินพุทธโกลาหลนี้แล้วทราบว่าพระโพธิสัตว์นามว่าเสตเกตเทพบุตรจักอุบัติเป็นพระพุทธเจ้าในโลกจึงมาประชุมกันในจักรวาลเดียวพร้อมด้วยท้าวมหาราชทั้งสี่ท้าวสักกะ ท้าวสุยามะท้าวสันตุสิตะ ท้าวสุนิมมิตะท้าววสวัตตีและท้าวมหาพรหม พากันไปยังสำนักของเสตเกตเทพบุตรต่างประสบกับบุพนิมิตห้าประการแห่งการจุติจากภพดุสิตปรากฏแก่พระโพธิสัตว์ บุพนิมิตห้าประการคือ ผ้าทรงเศร้าหมองหนึ่ง ทิพยมาลาเหี่ยวแห้งหนึ่งพระเสโทไหลออกจากพระกัจฉะรักแร้หนึ่ง พระชวีวันเศร้าหมองหนึ่งทรงเบื่อหน่ายทิพยอาฏหนึ่ง เทวดาเหล่านั้นทราบว่าพระโพธิสัตว์พระองค์นี้ได้บำเพ็ญบารมีมาบริบูรณ์เพียบพร้อมแล้วดำริกันว่าพระโพธิสัตว์จักไม่อุบัติในเทวโลกชั้นอื่น จักเสด็จอุบัติในมนุษยโลกเมื่อบรรลุความเป็นพระพุทธเจ้าแล้วพวกมนุษย์จักพากันบำเพ็ญบุญจึงพากันมาทูลวิงวอนเพื่อให้ลงไปอุบัติเป็นพระพุทธเจ้าอย่างมนุษยโลก เทวดาทั้งหลาย ทูลพระโพธิสัตว์ว่าข้าแต่ท่านผู้นิรทุกข์บารมีทั้งมวลที่ท่านได้บำเพ็ญมาสี่อสงไขยกับอีกแสนกับ ท่านปรารถนาแต่พระสัพพัญญุตญาณเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้าเพื่ออนุเคราะห์โลกบัดนี้เป็นการอันสมควรสำหรับท่านแล้วขอท่านจงไปปฏิสนธิในมนุษยโลกเพื่อยังมนุษยโลกและเทวโลกให้ข้ามโอคะขอท่านจงตรัสรู้อมตะบทเถิด ในการนั้นพระโพธิสัตว์ยังไม่ได้ประทานปฏิญญาแก่เทวดาทั้งหลายในทันทีเพราะจะต้องทรงพิจารณาปัญจมหาวิโลกนะคือ สิ่งที่จะต้องตรวจสอบใหญ่อันสมควรแก่การตรัสรู้ห้าประการได้แก่ กาล ทวีปประเทศตระกูลและพระชนนี ปัญจมหาวิโลกนะคือพิจารณาการอันสมควร ในการที่อายุมนุษย์เจริญขึ้นเกินแสนปีไม่ใช่การอันสมควรด้วยเหตุว่าในการที่มนุษย์มีอายุเกินแสนปีชาติชรามรณะ จักไม่ปรากฏแก่สัตว์ทั้งหลาย เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสถึงอนิจจังทุกขังอนัตตา สัตว์ทั้งหลาย ย่อมไม่เข้าใจในพระดำรัสนั้นฉะนั้นการตรัสรู้มรรคผลก็จะเป็นไปไม่ได้ เมื่อไม่มีการตรัสรู้มรรคผลศาสนาจะไม่เป็นเครื่องนำออกจากทุกข์แม้ในการที่อายุต่ำกว่าร้อยปี ก็ไม่ใช่การอันสมควรเพราะในการนั้นสัตว์ทั้งหลายมีกิเลสหนาแน่น โอวาทที่จะทรงสั่งสอนแก่สัตว์ผู้มีกิเลสหนาก็จักปราศจากไปเร็วพลันเหมือนรอยไม้ที่ขีดในน้ำในการแห่งอายุตั้งแต่แสนปีลงมาและตั้งแต่ร้อยปีขึ้นไปชื่อว่าเป็นการสมควรในการนั้นเป็นเวลาร้อยปีพระโพธิสัตว์ทรงพิจารณาว่าเป็นการที่สมควร พิจารณาทวีปพระโพธิสัตว์ทรงเห็นว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายไม่บังเกิดในทวีปทั้งสามคือ อมรโยคานทวีป อุตรกุรุทวีปและ บุพพ วิเทหทวีปบังเกิดแต่ในชมพูทวีปเท่านั้น พระโพธิสัตว์ทรงพิจารณาว่าจักบังเกิดในชมพูทวีปพิจารณาประเทศมัชฌิมประเทศนั้นโดยยาววัดได้สามร้อยโยชน์โดยกว้างสองร้อยห้าสิบโยชน์โดยรอบเก้าร้อยโยชน์พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอัครสาวกพระอสีติมหาสาวกพระเจ้าจักรพรรดิกษัตริย์พราหมณ์ข้าบดีมหาศาลและผู้มีศักดาใหญ่ทั้งหลายย่อมบังเกิดขึ้น พระโพธิสัตว์ทรงพิจารณามัชฌิมประเทศณกรุงกบิลพัสว่าเป็นที่พึงบังเกิดพิจารณาตระกูล ธรรมดาพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ย่อมไม่บังเกิดในตระกูลแพทย์หรือตระกูลสูตรแต่จะบังเกิดในตระกูลกษัตริย์และตระกูลพราหมณ์สองตระกูลนี้เท่านั้นสุดแต่ว่าในการนั้นโลกสมมุติว่าตระกูลใดประเสริฐก็จะบังเกิดในตระกูลนั้นในการนั้นตระกูลกษัตริย์ประเสริฐพระโพธิสัตว์ทรงพิจารณาว่าจักบังเกิดในตระกูลกษัตริย์พระเจ้าสุทโธทนะมหาราช จักทรงเป็นพระราชบิดาพิจารณาพระชนนีธรรมดาพระพุทธมารดา ย่อมเป็นผู้ที่บำเพ็ญบารมีมาตลอดแสนกัปทรงเห็นว่าพระเทวีพระนามว่าพระนางมหามายาจำเดิมแต่เกิดมีศีลห้าไม่ขาดเลย พระโพธิสัตว์ทรงพิจารณาว่าพระนางมหามายาจักเป็นพระราชมารดา เมื่อทรงตรวจพระชนมายุของพระราชมารดาทราบว่าหลังจากประสูติการแล้วพระราชมารดาจักมีพระชนมายุได้อีกเจ็ดวัน